ชมเด้อค่ะ มื้อนี้มีผู้ที่ถืกและผู้ที่บ่ถืกเลขเด้อค่ะเด้อก็ดีใจนำผู้ที่ถืกผู้ที่บ่ถืกก็เสียใจนำงวดหน้าเอาใหม่เนาะค่ะ เดี๋ยวเด้อค่ะพี่น้อง เบิกทรัพย์สี่ผ้าโทรหารับชัยภูมิเนาะค่ะ แตกสามตัว
ดอน ปู่ตา
ผียางออกกกใหม่มาบอกเลขหันแหมถือกในบ้านหลังละล้านสองสามหลังคุณน้าจนเขาเศร้าไปขอรวยหลาย เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อต่อสายเพิ่นก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเด้อค่ะ เพิ่นสิถือกหลายแสนอยู่ดอก สมคำร่ำลืออยู่ดอกเดี๋ยวโทรหาเราก่อนพี่น้อง โต
โอ้ยได้แล้วได้แล้วเนาะได้
แตก
เฮ้ย
แล้ว
โอ้
โอ้
ได้แล้วเนาะ
ได้แล้วเนาะ <laughs>
เออได้แล้วเนาะ
โอ้ยขอไม่ได้ซื้อนะว่าเสียใจแท้ฮะนี่
ได้ทั้งตัวทั้งติ่งแล้ว
เบิ
โอ
ด
ได้ทั้ง้ตัวทั้งติ่งแล้ว
ปาดอันได้
เออเพิ่นให้แม่นอีหลียังว่าเพิ่นให้แม่นอีหลียังว่า
อุ้ยอยากไปอยากไปดิบาทนี่อยู่ไสเกาะ
เออฮะ
อยู่ไสเกาะนี่
อยู่ชัยภูมิเนาะ
ถือกสามโตได้จักล้าน
ฮะ
ได้จักล้านถือกสามโต
โอ้ยบ่ได้หลายดอกแต่ว่าหังได้อยู่ได้อยู่ดอกบ่ได้หลายดอก
ได้ทึ่งตรงทึ่งโตดบ่
แต่ว่างวดต่อไปก็สิขึ้นใหม่อีกฮะ
ได้ทึ่งตรงทึ่งโตด
การซื้อไอ้เก้าหกหกแล้วก็ซื้อหกเก้าเก้าหกเนาะ
เออเก้าหกหกหกเก้าเก้าหก
นั่นล่ะ
ถือกสามตัว
ซื้อทั้งล่างทั้งบนซื้อข้างล่างกับทั้งล่างซื้อข้างล่างพร้อมซื้อบนพร้อมเนาะ
เอาสมกับเพิ่นว่าอิหยังเกาะผีไปเหยียบกองสลากบ่จ้า
เออนั่นแล้วเราว่าเราไปเหยียบกองฉลากมาแล้วก็ยังว่าเรา
เออ
โอ
ดี้บ่ดีอันยี่ฮอดได้รางวัลที่หนึ่งผู้นี้กันแม่นซื้อลอตเตอรี่แหม
โอ
โอ้
ที่แม่นยี่ได้ฮอดรางวัลที่หนึ่งผู้นี้น่ะแม่นซื้อลอตเตอรี่น่ะ
ค่ะ เอาได้ซ้ำนั่นก็เอาแล้วอยู่อันแถวใดนี่อันอยากไปที่บาทนี่
เออเดี๋ยวอันเดี๋ยวมาหาเด้อโอ้ขนหัวลุกหาเลย
โอ้
โอ้
โอ้ขนหัวลุกยาบยาบเลยนี่แหม
เขา
โอ้ยาบยาบเลย
เอา ที่เขาว่าถือโจรว่าได้สร้างบ้านหลังละล้านสองสามหลังบ่
เออนั่นล่ะนั่นล่ะมองนี่แล้วโลดอ่ะมองนี่แล้วโลดอ่ะ
โอ้
เอา
คักแท้
รอบรอบนี้คือเขาเขามาอุ้มลงจากโพนไหมครับ
เขาลากขา
ไม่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 แต่แต่ให้ตัวงามจริงๆเลยงวดนี้เนี่ย
ตัวงามเลย
เออออกมางามๆเลย
โอ
สว้ ยๆเลยแหละ
อันพ่นที่ว่าผีดึงแอวอันอิหยังก็อบตลงนำบ่
อันบ่เอามองไม่อีก
โอ้คือหลายมองแท้
มันมีหลายหม่องว่ามีหลายมันมีหลายหม่องมีแต่หม่องเจ๋งๆแจ๋วๆเลยนี่แหม
โอ้
โอ
อยู่ไกลกั้นบ่หันนี่
อยู่อันนี้อยู่ข้างข้างบ้านละ
อื
อยู่ใกล้ๆบ้านละออกไปทุ่งนากับแม่นนั่นเนี่ย
ม
กี่งวดแล้วครับเขาได้มานี่
แต่อันนี้ต้องต้องขี่รถฮะ
เขาได้มากี่งวดแล้วครับ
แต่ว่าเพิ่นเคยได้มาแต่ว่าเพิ่นก็ล่างไปโดนแล้วเนาะ
ครับ
เพิ่นคิดจังไดบ่จังไปเอาอีกแหม เพิ่นคิดจังไดบ่จังไปเอาอีกมีมันสิมีแล้วแนวดึงดูดใจเพิ่นซั่นวะ
อืม ผู้ใดไปเอาจ้ะ
การตอนแรกเพิ่นก็สิมาเอื้อนล่ะบัดนี้บ่อยู่บ้านเพิ่นเลยไปเอาเอง
โอ้เพิ่นเป็นพราหมณ์บ่
เพิ่นไปเอามื้อเนี่ยมื้ออันที่ว่าไอ้วันพระใหญ่มื้อออกพรรษาเลยน่ะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวขายไอติมเล็กน้อยจึงค่อยเด้อเล็กน้อยมันค่อยถ่ากินไอติม
เพิ่นเป็นพราหมณ์แม่นเนาะ
อืมเพิ่นขายไอติม
จ้าเอาขายขายขาย
เพิ่นขายไอติมก่อนเนาะ
รวยละแจกเลยป้า
รถยังไงล่ะ
<laughs> เดี๋ยวจะไปหารอบนี้
แจกเลยแจกเลยไอติมหันเออเข่าสามตัวเพิ่นเด้อเลขเราบ่ธรรมดาพี่น้องคะผู้ใดอยากไปพิมพ์รอกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่คอมเมนต์ใต้คลิปว่าอยากให้เบิกทรัพย์กับโอปอไปบ่เนาะค่ะเนาะเฮ็ดจังไดล่ะคือบ่ถือเฮาสิมีค่าน้ำมันไปบ่ล่ะ
ครับผม ยังวะ
จังว่าโอ้ยข้อยคิดอยู่เดิข้อยสิซื้อนำดีบ่น้อข้อยว่าข้อยคิดอยู่เดิคันแม่นซื้อสิได้นำเพิ่นหลาย
เดี๋ยวเดี๋ยวรอเพิ่นขายไอติมก่อนนะฮะเพิ่นขายไอติมอยู่ชัยภูมินะครับ
อืม ขายอยู่แถวใดจ้านั่น
บอกกันบอกจ้ำขอเก้างวดอยู่
โอ
เออ้
ให้ถือนำแน่เด้อ
แม่อันเอาก็บอกเราเด้อก็คืออันบ่แม่นอันที่ถึงเบิดประเทศบ่เดียวจากพวกเจ้าไปอ่ะ
โอ
ป๊าด้ให้ข้อยถือนำแหน่ข้อยก็
เออโอ้ยก็อยากให้ถึกอยู่ดอกอันจังซั่นสิบอกเด้อเนาะบอกย้ำซ้ำพุ่นวะ
ซื้อเลขจนเบิดเงินล่ะ โอ้ย
บอกเจ้าย้ำซ้ำพุ่นว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นไปกองฉลากมาสนอกมาบอกตีสี่สนอก
โอ้จักแล้วว่าแม่น
เพิ่นไปจับกองฉลากมาว่า
เว้าเล่นเว้าอีหลีเออ
มาตีสี่แม่มาเข้าฝันตีสี่แม่
บ่
เขาเขาฝันกับว่าเขาฝันไปมาเขาฝันข่อยผู้เดียวเด้
อื
ไปถามเบิ่งเบิดแล้วขนาดข่อยบ่ได้ไปเอาเด้น่ะเพิ่นยังมาเข้าฝันข่อยเนาะ
ม แต่ว่าเจ้าที่สองที่ไปเอานี่บ่คือเนาะ
อันเจ้าที่สองนี่
มีแต่อุปสรรคเนาะ
สองเที่ยแล้วสองเที่ยแล้ว
เออบ่เข้าเนาะ
เที่ยเที่ยก่อนก็ให้หนึ่งสี่หนึ่งกับสามศูนย์
<coughs> อืมบ่เข้าพอดี
เที่ยนี้ก็ให้ห้าหกสอง
อืม
บ่เข้าบ่เข้าจักงวดบ่ไปแล้ว
อืมๆ
แม่นเพิ่นมาก็บ่ไป
เอาหม้องนี้แม่นกว่า
แม่นพระเพิ่นมาก็บ่ไปเอาหม้องนี้ดีกว่า
จ้ะ
หม้องนี้ยังมีเปอร์เซ็นต์หลายกว่าเลยอันซื้อเป็นมีเปอร์เซ็นต์หลายกว่าเลยเพิ่นให้คักให้แน่เนาะ
เป็นนำภูมิเนาะ จ้าให้คักให้แน่
เพิ่นนั่น อันอยู่อันมันเป็นพ้นน้อยๆดอกเป็นต้นบักขามโอ้ฝนที่ตก
เป็นโพนปู่ตานี่บ่จ้า
ฝนคืบ แม่นแม่นมีห่านมีห่านอยู่
โอ้เพิ่นเอิ้นปู่อิหยังหั้นน่ะ
อันผีไตแหกว่าซั่น
ผีตาแหก
อันอยู่น้ำนานนะ
โอ้ปู่ตาผีนาเนาะ
แม่นแม่นอันทำนองนั่นล่ะ
โอ้เพิ่นว่าเพิ่นไปเหยียบกองสลากมาแล้วแน่นอนแต่ว่า
เพิ่นไปเหยียบกองฉลากมาแล้วแหมเพิ่นว่าจั่งซี้แหม
เอาหยังไปเลี้ยงเพิ่นค่ะบาดนี้
อันมื้อนั้นซื้อเหล้าไปเพิ่นก็สิแม่นว่าโอ้บักนี้ซื้อเหล้าถูกใจก็สิมาบอกกันว่า
โอ้เพิ่นมักกินเหล้า
ผู้อื่นเพิ่นบ่ซื้อเนาะ
เหล้าไหไก่โต
ผู้อื่นเพิ่นบ่ซื้อเหล้าให้เนาะ
จ้าเหล้าไหไก่โตจั่งซี้บ่
ฮะ อันบ่ซื้อเหล้าไปอัน ไอ้เซ็นเพิ่นละมื้ออันแปวนะเพิ่นก็สิว่าบักนี้ซื้อเหล้ามาให้กูกินก็สิไปบอกว่าเพิ่นสิว่าซั่นวะ
จ้า อืมอืม
เพิ่นสิมักเหล้าซุดอกซ้อมเบิ่งอ่ะ
จ้า
เพิ่นจังมาบอกคนซื้อเหล้าให้แหม
อืม
ครับ
คนซื้อน้ำซื้อน้ำแดงเพิ่นบ่บอกแหมเนาะเพิ่นเพิ่นบ่ไปหาเนาะเพิ่นบ่ไปหา
อืมๆๆ จ้า
อืม
เพิ่นบ่ไปหาเพิ่นมักกินอั่นเหล้าไหไก่โตเว้าซื่อๆซะเถาะ
เออกันนั่นก็อยู่บ้าน กันนั่นก็สิเลี้ยงเพิ่นอีกอยู่
ค่ะ
สิเลี้ยงเพิ่นอยู่ดอก
ค่ะ อ๋อ
คือจะขอเก้างวดใช่ไหมครับ
สิเลี้ยง คุยกับอันจำไปว่าเอาจะเก้างวดเดี๋ยวจำซั่นดอก
อันสิเอามื้อใดโทรบอกทางช่องแหน่เด้อจ้าเด้อโอปอกับเบิกทรัพย์สิไปเบิ่งนำ
เดี๋ยวอัน ไอ้คุยคุยกันว่า วันพระนี่ล่ะเกี่ยวต่องวดให้เบิ่งเกี่ยวต่องวดว่ามันมันสิเป็นวันพระที่ฮอดเนี่ย
วันพระ วันที่เท่าใดฮะ เดี๋ยวไปเบิ่งยี่สิบเอ็ด
ต้องเบิ่งปฏิทินต้องไปเบิ่งปฏิทินก่อน
จ้าจ้าเดี๋ยวสิไปอันเดี๋ยวสิไปหา
เพราะว่าช่วงนี้เพิ่นเพิ่นยากกันกับงานศพอยู่
จ้า
เพิ่นเผาศพมื้อนี้ล่ะ
อ
เผาศพแล้วมื้อนี้ก็
ืม
ต่อไปก็สิบ่ยากดอกเพราะว่าเพิ่น เพิ่นบ่ได้เฮ็ดบุญอิหยังดอกมั้ง
ขอเก้างวดเนาะค่ะเนาะ
ขอขอว่าเอาเก้างวดคันได้เก้างวดเดียวอัน ไอ้ มโหรีมางานให้ซะนี่
โอ
อืม้
สิจัดมโหรีให้เลยสิเพราะว่าลั่นปากไว้แล้ว
อื
ครับ
ม
จัดมโหรีแล้วก็สิจัดอัน ผ้าหวานผ้าขาวอีหยังก็สิจัดผลไม้รากไม้ก็จัดใหญ่เติบพุ่นละไป
อืม
ประมาณเดือนห้าหรือเดือนหกปีหน้า
ค่ะโอเคจ้ะ
พุ่นละ
เดี๋ยวเดี๋ยวอัน
ครับ
สิโทรหาแล้วโทรมาบอกย้ำอีกเที่ยเด้อจ้าเด้อ
เออกันนั่นนั่นก็จังค่อยเว้ากันจังค่อยคุยกันเดี๋ยวสิบอกดอก
จ้าเอาเอฟซีท่านใดรอเนาะค่ะ
เออสิสิบอกอยู่
ครับ
ก็
ดอกสิบอกอยู่
คอมเมนต์ใต้คลิปเนาะมีผู้
ครับผม
เออ
อยากได้นำเนาะเป็นแนวทางเนาะค่ะ
เออก็แม่น แม่นแม่นแนวทาง
ค่ะต้องขอบคุณเทียนชัยภูมิล่ะค่ะมื้อนี้
ครับ
ครับครับครับ
จ้าโดนปู่ตาให้โชค
ครับ